สวัสดีครับ เรามาเรียนรู้ภาษามือ กับคำศัพท์ภาษามือง่ายๆ ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ภาษามือน่ารู้ บายโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี การทักทาย ขอบคุณ หมายถึง ทำมือนี้ใช้สำหรับขอบคุณผู้อาวุโส ผู้ใหญ่ หรือบุคคลที่ตำแหน่งสูงกว่า หมายถึง ทำมือนี้ใช้สำหรับขอบคุณ ผู้มีอายุเท่ากัน บุคคลที่ตำแหน่งน้อยกว่า หรือเพื่อน สวัสดี หมายถึง ทำมือนี้ใช้สำหรับสวัสดี ผู้อาวุโส ผู้ใหญ่ หรือบุคคลที่ตำแหน่งสูงกว่า สวัสดี หมายถึง ทำมือนี้ใช้สำหรับสวัสดี ผู้มีอายุเท่ากัน บุคคลที่มีตำแหน่งน้อยกว่า หรือเพื่อน สนุก สบาย สบายดี สบายใจ ขอโทษ หมายถึง ทำมือนี้ใช้สำหรับขอโทษ ผู้อาวุโส ผู้ใหญ่ หรือบุคคลที่มีตำแหน่งสูงกว่า ขอโทษ หมายถึง ทำมือนี้ใช้สำหรับขอโทษ ผู้มีอายุเท่ากัน บุคคลที่มีตำแหน่งน้อยกว่า หรือเพื่อน ชื่อ นามสกุล